ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของลูกหยีครับคุณผู้ฟังครับหลายคนพอได้ยินชื่อนี้มาต้องบอกว่าน้ำลายสอทีเดียวเหมือนกันนะครับลูกหยีมันจะเป็นผลไม้รสเปรี้ยวครับและที่มันขึ้นชื่อลือชาก็คือลูกหยีที่แปรรูปเนี่ยแหละครับคุณผู้ฟังครับลูกหยีเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มีแหล่งผลิตเยอะๆเนี่ยก็จะอยู่ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่จังหวัดปัตตานีเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะครับลูกหยีที่ขึ้นชื่อลือชาเนี่ยต้องบอกว่าเยอะทีเดียวเหมือนกันครับแล้วพื้นที่ที่อำเภอยะรังปัตตานีนี่เขาเป็นพื้นที่ที่เขามีการแปรรูปลูกหยีต้องบอกว่าเขาเคลมเลยว่าเขาเป็นเจ้าแรกๆด้วยนะครับที่คิดเรื่องของการนำลูกหยีสดๆเนี่ยแหละครับคือแต่ก่อนเขามาทานกันสดๆแล้วไปทำอย่างอื่นเนี่ยนะไม่ได้ไปแปรรูปแต่ว่าเขาเป็นเจ้าแรกๆที่นำมาแปรรูปครับแล้วก็ทดลองทำในอีกหลายรูปแบบทีเดียวเหมือนกันครับวันนี้เราจะสนทนากับเจ้าของแบรนด์ลูกหยีแม่เลื่อนครับที่เขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกๆที่ทำเรื่องราวของการแปรรูปเนี่ยนะครับ เจ้าของแบรนด์ก็คือคุณเทิดศักดิ์จิตหมั่นหรือว่าคุณเก่งอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณเก่งครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณฮิมครับและสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
คุณ คุณเก่งครับผมดูข้อมูลนี้ด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานลูกหยีมากคือเห็นไม่ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นลูกหยีแบบหยาบแบบละเอียดแบบไร้เมล็ดอะไรนี่ชอบมาก ลูกหยี
ครับผม
หลายคนรู้จักว่าเป็นผลไม้รสเปรี้ยวแต่บางคนไม่เคยเห็นกระทั่งหน้าตาแท้ๆของมันก่อนที่จะมาแปรรูปเสียด้วยซ้ำนะคุณคุณเก่ง
ครับ
ต้องถามอย่างนี้ก่อนลูกหยีเนี่ย พื้นที่ที่มันเป็นแหล่งที่มีเยอะๆก็คือจะอยู่ที่ชายแดน สามสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะที่ปัตตานีจะเยอะหน่อยเขาปลูกเองหรือว่ามันขึ้นตามธรรมชาติหรืออะไรยังไงครับคุณเก่งครับ
ครับผมอ่าเดิมทีก็คือจะขึ้นเองตามธรรมชาติครับ คุณฮิมครับ
อ่า ครับ
ก็คือในในในพื้นที่อำเภอยะรังเนี่ยที่จังหวัดปัตตานีเนี่ยครับ
อ่า
จะมีต้นหยีเป็นจำนวนมากเลยครับเหมือนอย่างในอดีตเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะฮะ
ครับ
ทางทางท่านนายอำเภอวิวัฒน์เรืองมณีกับคุณแม่ผมเนี่ยครับและเกษตรกร
อืม
อ่าได้สำรวจดูนะครับ ก็ สมัยก่อนเมื่อปีสามหกมีอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าต้นครับ
ครับอืม
ครับ แต่ปัจจุบันนี้พอเราได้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 จด จี ไอ ก็คือสิ่งบ่งชี้ภูมิศาสตร์นะครับ
ครับ
ทางคณะอาจารย์ของทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มอปัตตานีเนี่ยครับแล้วก็ทีมงานก็ได้ลงสำรวจก็คือในปัตตานีเนี่ย
อืมอืม
ยิ่งในพื้นที่อำเภอยะรังก็มีอยู่ประมาณ สามพัน กว่าต้นก็
โอ้
ก็ลดลงไปเยอะเหมือนกันฮะ แต่ก็ยังมีอยู่ครับ
ครับ
ยังมีอยู่เยอะ
อืมแต่แรกๆนี่คือมาตามธรรมชาติเลยเกิดขึ้นเองล่ะเออแล้วเราก็เราก็ไม่ค่อยชอบมันเพราะมันเปรี้ยวมากแต่ก่อนเนาะ
ตามธรรมชาติ ใช่ครับ ครับผมก็มีรสชาติเป็นรสชาติเปรี้ยวอมหวานแต่หลักๆก็คือจะเปรี้ยวนำครับ
อ่าแล้วไปยังไงมายังไงครับแม่เลื่อนใช่ไหมที่เป็นเป็นคุณแม่
คุณยายครับผมเป็นคุณยาย
เอาเป็นคุณยายอ่า
ครับ
แล้วก็เป็นเป็นเป็นคนแรกๆเลยที่เอาเอามาแปรรูปและเอามาทำเป็นลูกหยีกวนเป็นอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลย แรกๆคือไอเดียเริ่มต้นมันอะไรยังไงครับพอพอจะทราบไหมครับ
ครับ ก็เดิมทีคุณยายก็เป็นคนสงขลาแต่กำเนิดนะครับก็ก็มีวิชาชีพก็เกี่ยวกับเรื่องทำขนมหวานครับ
อืม อ่า
เดิมทีท่านเป็นคนสิงหนครนะครับบ้านดีหลวงและตรงตรงบริเวณนั้นจะมี
อ่า
น้ำตาลตาลโตนดเยอะครับและท่านก็มีวิชาชีพเกี่ยวกับทำขนมหวานจำหน่ายอยู่แล้วเป็นทุนเดิมครับ
อืมอืม ครับ
แล้วพอท่านได้ได้ได้สมรสกับกงนะฮะกงก็มาจากเมืองจีนเสือผืนหมอนใบก็มาตั้งรกรากอยู่ที่อำเภอยะรังครับ
อืม
ซึ่งที่อำเภอยะรังเนี่ยในสมัยก่อนที่ คุณแม่กับกงเล่าให้ฟังก็คือ จะมีการจำหน่ายลูกหยีแบบมัดช่อขายครับก็คือเก็บผลมาขาย
อ่าอ่า เป็นลูกหยีสด
ขายแบบสดๆใช่ครับเป็นเปลือกดำเนี่ยแหละครับ
อ่า ครับ
แล้วแล้วคุณยายยายเลื่อนนะฮะท่านก็เลยเล็งเห็นว่าตัวเองมีมีวิชาชีพของทำขนมหวานอยู่แล้วก็เลยนำมาดัดแปลงครับ
อืม
นำมาประยุกต์ใช้กับกับกับตัวผลหยีที่มีอยู่เนี่ยฮะ
ครับ
ก็เลยพอได้สูตรที่ ที่พอเหมาะแล้วก็ลองให้เพื่อนบ้านจำได้ลองชิมพอชิมแล้วก็ได้ทดลองจำหน่ายก็จำหน่ายก็เลยจำหน่ายลูกหยีในนามชื่อแม่เลื่อนมาตลอดครับ
อ่า
ก็เป็นชื่อของคุณยายครับ
ครับเริ่มเริ่มต้นที่ทำคือมากวนก่อนหรือเปล่าครับคุณเก่งครับ
อ่าฮะก็ก็ ตอนตอนตอนที่ยายเล่าให้ฟังก็คือคลุกคลุกกับน้ำตาลก่อนนะฮะกวนแบบคลุกครับผมแบบโบราณ
โอ้ เป็นลูกหยีคลุกน้ำตาลอ๋อ คล้ายๆกับมะขามใช่ไหม
ก็คือมันมีน้ำเชื่อมเนี่ยนะฮะแล้วก็คลุก ก็กวนก่อนกวนแล้วก็เอาแล้วมาคลุกกับน้ำตาลทรายอีกทีหนึ่งฮะ
เออเออ ครับ
ก็แบบโบราณโบราณครับ
เออแล้วก็มันก็สามารถทำได้หลายแบบเลยที่เรานำมาแปรรูปต่อยอดกันเนี่ยนะครับ
ใช่ครับผม
เออตอนนี้โดยหลักๆลูกหยีที่เรามาทำแปรรูปเนี่ยเราเราทำได้กี่ชนิดแล้วครับที่ที่เราแปรรูปออกมาเนี่ยครับ
ณตอนนี้ก็มีอยู่ ผลิตภัณฑ์อยู่เก้าชนิดครับผม
โอ้
ก็ก็ เริ่มต้นจากลูกหยีกวนไม่มีเมล็ดนะครับแล้วก็ลูกหยีทรงเครื่องลูกหยีฉาบแล้วก็ลูกหยีแบบกวนชนิดแบบมีเมล็ดครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วเราก็มาต่อยอดต่อที่เป็นลูกหยีแบบ ทรงเครื่องไม่มีเมล็ดลูกลูกหยีฉาบไม่มีเมล็ดครับผมแล้วก็
อืม ครับ โอ้
นำลูกหยีที่เป็นเนื้อเป็นชิ้นๆมากวนเป็นแบบชนิดกวนแบบปั้นหยาบไร้เมล็ดนะฮะเป็นลูกหยีกวนแบบปั้นหยาบไร้เมล็ด
อืมอืม ครับ
แล้วก็ผมก็เล็งเห็นว่ามันจะมีแบบ เมื่อเขาขายเป็นเป็นอ่ามะขามคลุกใช่ไหมครับแบบคลุกบ๊วยผมก็เลยทดลองนำ
อ่าอ่าอ่า
ลูกหยีมาคลุกกับผงบ๊วยครับแล้วใส่กระปุกจำหน่ายก็ได้การตอบรับดีเหมือนกันครับก็เป็นลูกหยีคลุกบ๊วยไร้เมล็ดเหมือนกันครับ
ครับ ครับเออน่าทึ่งเหมือนกันว่าทำได้เยอะมากทีเดียวเหมือนกันนะครับทีนี้พอพอมันแต่ละตัวโดยกระบวนการโดยวิธีการทำก็จะแตกต่างอันหนึงที่ผมจับได้คือมันมีเมล็ดกับไม่มีเมล็ดแหละวิธีการทำมันก็จะจะยากขึ้นหรือเปล่าพอไม่มีเมล็ดมันต้องมาคว้านเมล็ดหรืออะไรยังไงเพราะผมดูจากเนื้อมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับคุณเก่ง
ครับ ครับผม ครับผมก็ต้องใช้ความชำนาญในการคว้านเมล็ดออกครับ
อืม
ซึ่งซึ่งการการที่เราจะคว้านเมล็ดเนี่ยเราต้องใช้ มีดปลายแหลม
ครับ
คว้านออกมาแล้วก็ยังคงคงความเป็นผลหยีเหมือนเดิมครับ
อ๋อ
เพื่อที่ให้แบบรูปลักษณ์สวยเราจะได้ไปทำลูกหยีทรงเครื่องกับลูกหยีฉาบแบบไร้เมล็ดได้ครับ
ครับ เออเพราะว่าตัวที่มันมีเมล็ดมันก็เอามาแล้วก็ทำตามนั้นเลยล่ะแล้วก็อ่าสมมติไปเคลือบน้ำตาลก็จะมีเคลือบน้ำตาลอยู่ใช่ไหมหรือไปกวนก็กวนทั้งเมล็ดอย่างนั้นเลยอันนี้ก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยยุ่งยากแหละแต่ว่าพอ เอาแบบที่ไม่มีเมล็ดอันนี้ต้องต้องขวานกันก่อนต้องแกะแกะกันก่อนแล้วไม่ว่าจะทำอะไรต่อจากนั้นตามก็ก็ก็เถอะเนาะ
ใช่ครับผม
เออของเรานี่วัตถุดิบก็คือต้องต้องยังไงครับต้องรับซื้อหรือว่าเราเราปลูกเองก็ได้แล้วตอนนี้
อ่าณณปัจจุบันอ่าปลูกเนี่ยยังได้ผลไม่เต็มร้อยครับ
ครับ
แต่ที่ที่ที่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นต้นที่ออกดั้งเดิมแบบต้นบรรพบุรุษต้นเป็นร้อยปีสองร้อยปี้
โอ
นะฮะผมที่อยู่ในที่ดินของชาวบ้าน
ครับ
ในในละแวกนี้พอถึงฤดูที่เก็บเกี่ยวก็คือช่วงนี้พอดีเลยครับเพราะผลหยีเนี่ยจะออกดอกให้เราช่วงต้นพฤษภา
อืม
แล้วก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ
อืม
จนถึงประมาณปลายปลายสิงหาต้นกันยาเนี่ยจะเริ่มทยอยออกออกผลให้เราครับผลสุกครับ
อ๋อ
ก็คือเปลือกสีดำที่เราเห็นเนี่ยแหละครับ
ครับก็คือจะออกดอกช่วงพฤษภาแล้วก็ค่อยๆพัฒนามาจนกลายเป็นผลมันดำๆที่เราเห็นเนี่ย
ครับ เป็นเป็นผลสีดำใช่ครับแล้วผลพอผลสุกเต็มที่ก็คือจะเป็นช่วงนี้แหละครับช่วงปลายสิงหาต้นกันยากำลังกำลังแบบ
ครับ อืม
เราต้องต้องรับซื้อลูกหยีแล้วครับช่วงนี้
ครับแต่ต้นหนึ่งเนี่ยมันคืออย่างอย่างที่คุณเก่งเล่าให้ฟังคืออายุร้อยปีคือต้นสูงใหญ่มากเพราะฉะนั้นเวลาออกมันก็จะแบบเต็มต้นมโหฬารเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ครับแล้ว
ด้วยความสูงของต้นก็ประมาณตึกสี่ถึงห้าชั้นนะครับลองเทียบเทียบได้ครับ
อ๋อนั่นสิ ครับแล้วแล้วเราเราเก็บยังไงครับต้องต้องของของใครของมันหรือว่าหรือว่ามีคนงานที่รับจ้างเก็บโดยเฉพาะเลย
อ่าจะมีจะมีอ่า อ่าพ่อพ่อค้าคนกลางอีกชุดหนึ่งครับที่เขาจะไป
อ่า
รับซื้อมาแล้วมาจำหน่ายให้เราอีกทอดหนึ่งแต่ว่าเขาจะมีทีมขึ้นนะฮะทีมเขาเรียกว่าทีม
ครับ อ่าอ่าอ่า
ทีมขึ้นต้นหยี
ครับ
เขาจะขึ้นไปโดยใช้ใช้ภูมิปัญญาและความสามารถเฉพาะตัวครับ
ครับ
เนื้อด้วยมีดหนึ่งหนึ่งเล่มกับเชือก
โอ้โห
เชือกแบบอะไรนะฮะเขาเรียกว่าเชือกป่านแบบเชือก
เออเออเออคล้ายๆที่เขาตอกตอกสลักขึ้นนะ
เชือกใหญ่ๆเลยครับ แล้วเขาก็ ไว้ผูกผูกกับต้นกิ่งที่แข็งแรงนะฮะแล้วก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ครับ โอ้ อันนี้เป็นเป็นเรื่องของวิชาชีพเหมือนกันนะเพราะว่าแต่ละต้นที่สูงนี่มันตึกสามสี่ชั้นห้าชั้นกันเลยทีเดียวนะ
ใช่ครับ ครับผม
เออแล้วมันต้องตัดทีละช่อทีละช่อ
ก็เป็นความชำนาญเฉพาะตัวด้วยครับ
ครับ
และความแข็งแกร่งด้วยครับในการที่จะปีนแล้วก็ มือนึงจับเชือกอีกมือนึงตัด เขาเรียกว่าลานกิ่งอะครับลานกิ่งแล้วก็
อ๋ออ๋อ
พอ ไอ้กิ่งที่ถูกตัดก็อยู่ข้างล่างอีกทีมนึงก็จะเก็บมาแล้วก็มาลูดกิ่งใส่กระสอบแล้วก็ยกออกมาจากไอ้ตรงต้นแล้วก็มาจำหน่ายให้ให้ผู้ประกอบการที่แปรรูปลูกหยีครับ
ครับ อืม อ่าก็จะมาถึงเราอีกอีกชั้นหนึ่งละเพื่อจะนำไปแปรรูปต่อเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าเอ๊ะลูกหยีมันไม่น่าจะมีต้นทุนนะมันมันไปไปหาเก็บกันได้ไปอะไรต่ออะไรจริงๆต้นทุนมันสูงนะโดยเฉพาะการเรื่องของการเก็บวัตถุดิบตั้งแต่เริ่มต้นก็สูงอยู่แล้วนะ
ครับผม ครับ
เออแล้วพอมาถึงเราราคาที่เรารับซื้อก็ก็จะต้องประมาณนึงแหละกว่ากว่าที่เราจะมาผ่านกระบวนการในการผลิตอีกที่ต้องมาทำกระบวนการในการทำอีกเนาะ
ใช่ครับผม
ครับ ของเรานี่ถ้าดูจากตัวลูกหยีนะครับคุณเก่งลูกหยีในพื้นที่ของเราเนี่ยที่ยะรังที่ปัตตานีเมื่อเทียบกับพื้นที่อื่นๆมีความแตกต่างไหมครับหรือว่าใกล้ๆกัน
ก็ถ้าในโดยส่วนมากในพื้นที่ยะรังเนี่ยจะเป็น ลูกหยีแบบขนาดเขาเรียกว่าลูกหยีเม็ดใหญ่ครับหรือถ้าเป็นภาษาพื้นเมืองเรียกว่าลูกหยีซาวอหรือว่าถ้าเป็นภาษาทางการเขาเรียกว่าลูกหยีกวยหรือว่าลูกลูกหยีทวยงาช้างฮะ
อืม อืม อืม
ถ้าเป็นภาษามลายูก็เรียกว่าลูกหยีซาวอครับก็คือเป็นเม็ดยาวประมาณ
ครับ
อ่าประมาณสองเซนถึงสองสองเซนครึ่งอันนี้จะเป็นจะเป็นเม็ดเม็ดแบบเรียวสวยงาม
โอ้ ครับอ่ะอันนี้ที่เขาเรียกลูกหยียักษ์ใช่ไหม
แล้วก็ ไม่ไม่ถึงกับเชิงลูกหยียักษ์ถ้าลูกหยียักษ์จะเป็นแบบ อ่าเม็ดใหญ่ๆกลมๆใช่ไหมครับแต่ลูกหยีของที่ยะรังเนี่ย
อ่าอ่าอ่า ครับ
จะเป็นลูกหยีแบบเรียว
อ๋อ
เรียวแล้วก็สวยงามแล้วก็ปลายปลายของผลหยีก็จะจะเป็นแหลมๆเหมือนงาช้างเขาเรียกว่าลูกหยีงาช้างนะฮะ
อ่า ครับก็คือมีขนาดใหญ่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ใช่ลูกหยียักษ์ซึ่งเป็นอีกพันธุ์หนึ่ง
ไม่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 ถึงลูกหยียักษ์ครับแต่เป็นลูกหยีขนาดใหญ่แต่ก็จะมีอีกอีกอีกประเภทหนึ่งเป็นลูกหยีแบบขนาดธรรมดาครับ
อืม
ขนาดธรรมดาก็ประมาณ เซนถึงสองเซนขนาดปกติ
ก็จะเล็กลงไปหน่อย
ครับผมก็จะเล็กลงมาหน่อยครับ
อ่าแต่รสชาติจะใกล้เคียงกัน
แล้วก็จะต่าง รสชาติใกล้เคียงกันก็คือเป็นรสชาติที่เปรี้ยวนำเปรี้ยวอมหวานแต่ถ้าเกิดเหมือนจากภูมิภาคอื่นๆเนี่ยอย่าง
ครับ
อย่างจังหวัดใกล้เคียงเหมือนพัทลุงนครก็จะมีต้นหยีเหมือนกันมีลูกหยีเหมือนกันครับแต่ว่าเขาจะมีเนื้อที่แบบบางแล้วก็เม็ดเม็ดข้างในเม็ดเนื้อลูกหยีจะมีสองเม็ด
อืมอืม ครับ อ่า นี่คือทำให้พื้นที่ที่ยะรังที่ปัตตานีมันกลายเป็นพื้นที่ จี ไอ ละที่คือขึ้นขึ้นทะเบียนไปเพราะว่ามันมันเฉพาะของเราจริงๆโดยดินโดยสภาพภูมิอากาศของเราเนาะ
ครับผม ครับผม
เออตอนนี้เราเราเจ้าแรกๆด้วยที่ทำแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องและจนถึงวันนี้โอ้โหต้องบอกว่าไม่ไม่ไม่ใช่แค่ปีสองปีนะเป็นหลายสิบปีเหมือนกันวันนี้เรา โอท็อปด้วยใช่ไหม
ครับ
โอท็อปห้าดาวเลยไหม
ห้าดาวครับผม
ห้าดาวด้วยนะครับแล้ววันนี้ไม่ใช่แค่โอท็อปอย่างเดียวยังทำการตลาดอย่างต่อเนื่องด้วยเหมือนกันต้องแอบกระซิบถามครับกระบวนการการทำการตลาดเราทำยังไงครับ packaging ต้องทำยังไงต้องไปถึงผู้บริโภคยังไงช่องทางโซเชียลมีเดียออนไลน์นี้เข้ามาช่วยได้ไหมครับ
ข้อช่องทางโซเชียลมีเดียก็ช่วยได้เยอะครับ แต่ขอย้อนอดีตไปในในอดีตที่คุณแม่เคยทำ
ครับ
เพราะเราทำมากว่า แปดสิบ ปี แม่ก็
อ่า
ปัจจุบันคุณแม่ก็ประมาณอายุ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วครับ
โอ
ก็คือท่านนี้เกิดมาก็เจอลูกหยีแล้วครับ
้
ก็เลยเลยการันตีด้วยว่าเราได้ทำมากว่า
<chuckles>
แปดสิบ ปีแล้วในเรื่องของผลิตภัณฑ์ลูกหยีแม่เลื่อนเนี่ยครับ
อยู่กันมาตลอดชีวิตเลยล่ะ เออ
อย่างสมัยก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่าคือจะใส่ในขวดโหลจำหน่าย
อืม
ซึ่งเราจะป้องกันไม่ให้ลมเข้า
ครับ
แล้วก็พัฒนามาเป็นใส่ในซองพลาสติก แล้วมีฉลากใส่เข้าไปครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ขยับมาเป็นเหมือนซองซองซิปแล้วเราแปะสติกเกอร์ แล้วก็เรามา
ครับ
ขยับมาเป็นพิมพ์ในซองซองบรรจุเลยครับ แล้วก็ช่องทางจำหน่ายก็อย่างอย่างหน้าร้านเนี่ยก็เป็นที่ปัจจุบันอยู่แล้วครับ
อืม
ที่เราจำหน่ายอยู่ทุกวัน
ครับ
แล้วก็มีงานงานแสดงสินค้าที่เรามีโอกาสได้ไปไปประชาสัมพันธ์สินค้าของเราครับ
อ่า
ของแม่เลื่อน
อย่างงานโอท็อปมิดเยียอะไรต่างๆนี่เจอแน่ๆ
แล้วก็ใช้กับในของโอท็อปนะฮะงาน จี ไอ
อ่าเหมือนเหมือนผมเคยไปซื้อที่เมืองทองนะ
ครับ
เคยมาด้วยใช่ไหมครับ
ไปครับผมไปประจำครับ
อ่า
แต่รอบนี้ไม่ได้ไปครับ
<chuckles> เหมือนผมจำได้ว่าเนี่ยเหมือนผมเคยไปซื้อแม่เลื่อนเนี่ยที่งานเมืองทองงานโอท็อป
ติดภารกิจ ครับขอบพระคุณครับผม
<chuckles> ครับ
ครับ แล้วก็มาในยุคปัจจุบันก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางออนไลน์ครับที่เข้ามา
อ่า ครับ
แล้วก็มี Facebook เข้ามานะครับ แล้วก็ในช่วงวิกฤตของโควิด
อืมอืม
แล้วก็จะมีช่องทางที่เพิ่มขึ้นเป็นแพลตฟอร์ม Lazada Shopee ขยับขึ้นมาแล้วก็ได้เข้าร่วมจำหน่ายณตรงนั้น
อ่า ครับ
นะฮะ แล้วก็มาปัจจุบันนี้ที่กำลังเป็นที่นิยมก็คือ TikTok ครับ
อ่า
ก็ก็เลยได้ได้เข้าร่วมมาจำหน่ายในช่องทาง
อ่าอ่า
TikTok อีกช่องทางหนึ่งครับ
อ่าแปลว่าแม่เลื่อนเนี่ยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เราปรับตัวเข้ากับยุคสมัยแล้วก็ไปกับยุคสมัยอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
ครับผม
ยอดเพิ่มขึ้นได้ไหมครับกับกับเครื่องไม้เครื่องมือที่มันมีพร้อมมากขึ้นเข้าถึงได้ง่ายขึ้นครับ
ครับผมก็ได้การตอบรับเป็นอย่างดีครับ เพราะว่าด้วยด้วยความ อ่าเข้าถึงของเข้าถึงได้ง่ายของผู้บริโภคครับ
ครับ
แค่นิ้วปลายสัมผัสก็สามารถ search หาได้ครับผมในในส่วนของช่องทางการจำหน่ายในทางออนไลน์ครับ
อืม ครับตอนนี้คุณเก่งก็ถือว่าเป็นเจนสามแล้วเนาะ
ครับผม
จากคุณยายถึงคุณแม่มาถึงคุณเก่งแล้วเราจะต่อยอดต่อจากนี้ได้อีกใช่ไหมครับขยับได้อีกกว่านี้หรือเปล่าครับกับกับลูกหยีเนี่ย
ต่อต่อยอดได้อีกครับผมนอกเหนือจากลูกหยีที่เราทำอยู่เป็นทุกวันนะฮะประเภทกวนประเภททรงเครื่องฉาบ
ครับ อ่า
เราก็ยังได้ศึกษาก็ยังมีเป็นเป็นลูกหยีเป็นซอสลูกหยีครับที่ที่ยังกำลังศึกษาอยู่ฮะ
อ๋อ ครับ
เพื่อมาเหมือนเป็นซอสจิ้มแทนซอสมะเขือเทศอะไรอย่างนี้ครับแล้วเป็นซอสปรุงรส
เออเออ ครับ
นะครับแต่ก็ยังยังยังเป็นช่วงกำลังพัฒนาอยู่ครับ
โอ้นี่เก๋มากนะคือถ้าเป็นซอสลูกหยี
อ่าแล้วก็จะเป็นแยมแยมลูกหยีครับซึ่งบางบางกลุ่มก็ยังมีมีแล้วแต่ว่า
อ๋อ
ของผมนี่จะเป็นอีกสูตรหนึ่งครับ
ครับ
กำลังกำลังพัฒนาอยู่ครับ
เออแต่ยามนี้น่าจะมีเนื้อสัมผัสที่น่าสนใจเลยนะ
เป็นแยมลูกหยี แล้วก็จะมีที่ทำอยู่แล้วแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่ควบคู่กันครับก็คือเป็นกล้วยหินกล้วยหินฉาบสอดไส้ลูกหยีครับ
อืม โอ้
แต่ด้วยกล้วยใช่ครับกล้วยหินนี้ก็คือจะยังจะมี ตามตามฤดูกาลเหมือนกันมีเป็นเฉพาะช่วงครับ
ครับ เออ
ก็นำกล้วยหินฉาบเนี่ยแล้วทำไส้ไส้ลูกหยีสอดไส้ครับ
มันเข้ากันใช่ไหมครับหวาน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 เปรี้ยว
ก็ คล้ายๆแครกเกอร์ครับผมก็เข้ากันดีครับก็คือเป็นกล้วยสอดไส้ลูกหยี
ๆโอ้
ทั้งออกมันๆแล้วออกเปรี้ยวอมหวานอย่างเงี้ยฮะ
ครับมีมีจำหน่ายแล้วด้วยใช่ไหมตอนนี้
ก็มีจำหน่ายครับแต่ว่าช่วงนี้จะจะจะยังไม่ได้ผลิตเพราะว่าด้วยวัตถุดิบ
อ่าเพราะกล้วยเพราะกล้วยเอยลูกหยีเอยนี่เขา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 มีเขาเรียกระยะเวลาของมันในการที่จะออกดอกออกผลของมันนะไม่ไม่ใช่
ของทางกล้วยกล้วยหินจะไม่มีฮะ ครับผม มีจำกัด ครับผม
ปีละครั้งด้วยนะเฉพาะลูกหยีเนี่ยเนาะเออ
ลูกหยีนี่จะปีละครั้งแต่กล้วยนี่ก็ต้องเป็นช่วงระยะเวลาของของของกล้วยครับ
อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องต้องได้ทดลองกันดูสักหน่อยนะมันดูความแปลกของมันเนี่ยนะต้องทดลองรสชาติกันเลยนะครับคุณฟังถ้าสนใจตอนนี้ช่องทางไหนที่สะดวกในการติดต่อจะขอสั่งซื้อมาลองชิมกับโอ้โหต้องบอกว่าสินค้าเยอะแยะไปหมดเลยหรืออยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายช่องทางไหนได้บ้างครับคุณเก่งครับ
ครับผม ก็สามารถจะโทรประสานโดยตรงได้เลยนะครับก็ที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง
ครับ
แปด สอง เก้า เก้า เจ็ด สอง เจ็ดนะครับก็เป็นเบอร์ตรงของผมเลยนะครับ
อ่า
หรือว่าจะเป็นทางหน้าเพจของลูกหยีแม่เลื่อนปัตตานีนะครับเพจ
ครับ
Facebook นะครับผมหรือว่าช่องทาง Lazada Shopee หรือว่า TikTok ก็ในชื่อลูกหยีแม่เลื่อนปัตตานีเหมือนกันครับ
อืมนี่ผม search ลูกหยีแม่เลื่อนปัตตานีเข้ามาที่หน้าเพจโอ้โหต้องบอกว่าสินค้าหลากหลาย packaging สวยงามเยอะแยะทีเดียวเหมือนกันนะมีมังคุดกวนด้วย ไม่ได้มีแต่ลูกหยีอย่างเดียว
ครับผมมังคุดกวนก็มีครับ
นะครับมีสินค้าหลากหลายเลยสอบถามได้นะครับทั้งสั่งทานพร้อมส่งด้วยเหมือนกันนะคุณเก่งนะ
ครับผมพร้อมพร้อมส่งให้เลยครับผม
อ่าหรือ
ก็สั่งมาก็โดยประมาณสามวันก็สินค้าถึงครับ
อ่าอันนี้คือสั่งทานได้ลองชิมได้มีหลากหลาย
จะส่งทางทางไปรษณีย์ครับผม
นะครับแล้วก็ใครอยากเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายก็สนทนาพูดคุยปรึกษากันได้มีราคาพิเศษกันนะ
ครับมีครับผม
<laughs> ได้ครับให้กำลังใจนะคุณเก่งแล้วเดี๋ยวรอติดตามผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ต่อยอดนะครับนี่น่าทึ่งจริงๆแล้วก็อีกข้อหนึ่งโกอินเตอร์ด้วยนะคุณเก่งนะ
ครับขอบพระคุณมากๆครับผม
ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวได้ทดลองชิมกันด้วยครับ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณพิมพ์ครับขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านครับผม
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ฝากฝากลูกหยีแม่เลื่อนด้วยนะครับครับผมสวัสดีครับ
ครับยินดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณเทิดศักดิ์จิตต์หมั่นนะครับหรือว่าคุณเก่งนะครับเจ้าของแบรนด์ลูกหยีแม่เลื่อนครับนี่เป็นเจ้าแรกๆที่ยะลางปัตตานีครับคุณผู้ฟังครับที่เขาเอาลูกหยีสดๆมาแปรรูปแล้วจนถึงวันนี้แปดสิบกว่าปีแล้วเป็นเจนสามแล้วเขายังอยู่ได้อย่างมั่นคงและยังจะไปอย่างต่อเนื่องครับเอามาฝากคุณผู้ฟังนะคุณผู้ฟังถ้าสนใจนะครับเสิร์ชแม่เลื่อนนะครับแม่เลื่อนเป็นลูกหยีแม่เลื่อนปัตตานีอันนี้จะเข้าไปที่หน้าเพจเลยหรือเบอร์โทรศัพท์สายตรงก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง เก้า เก้า เจ็ด สอง เจ็ด นะครับสนทนาพูดคุยกับคุณเก่งได้โดยตรงเลยนะครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ